สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผม <coughs> มาครับโพเพโพเพอย่างนี้ครับนะครับ อ่ะ แหวนหน้าโล่ครับแหวนหน้าโล่นะครับผมเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับของท่านหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับผม หรือเรียกว่าว่าหลวงพ่อเต๋วัดสำงามนะครับนะครับเก่งไม่เก่งคงไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะนะครับใครก็เข้าไปดูประวัติได้หมายใจจริงนะถ้าไม่ติดเวลานะหมายถึงว่าเวลามันจะมืดค่ำเนี่ยผมอยากจะเล่าอภินิหารหลวงพ่อเต๋ให้ฟังเก่งไม่เก่งเก่งมากครับนะครับผมอ่ะเดี๋ยว อ่าคลิปนี้ก็ต้องไปไวๆแล้วมืดแล้วโพเพ แหวนวงนี้สร้างไว้เมื่อปีศูนย์เจ็ด เชื่อไหมครับว่าระหว่างแหวนปู่ทวดกับแหวนหลวงพ่อเต๋เนี่ยหายากพอๆกันเลยครับนะครับหายากมากนะครับผมน้อยคนนักที่จะเจอและเจอและถูกเก็บหมดนะครับผม วงนี้นะครับ เรียกกันว่าแหวนหน้าโล่ปีศูนย์เจ็ดนะครับถ้าจะไม่ผิดประมาณศูนย์เจ็ดถึงหนึ่งศูนย์อ่ะประมาณนี้ไม่เกินเนี่ยครับนะครับของท่านหลวงพ่อเต๋นะครับผม หลวงพ่อเต๋นี่นานๆจะเจอทีนะนี่เมื่อเช้านี้ก็เพิ่งได้ได้มาหยกๆก็คือขอแบ่งเข้ามาหยกๆเลยนะครับ ใครเอาได้อย่าช้านะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ section แรกก่อนนะครับ section แรกนะ section ต่อไปอาจจะเท่าตัวนะครับ วงนี้นะครับผมถ้าใครต้องการด่วนๆเลยนะครับเอาไป สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทไม่ลดงดต่อนะครับผมขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนข้อสำคัญต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งเก็บนะครับผม เชื่อมือเชื่อใจพร้อมเช่าพร้อมโอนนะครับผม แคปหน้าจอเลยครับนะครับถ้าท่านอยากได้รีบอยากรีบเก็บนะครับหรืออยากวราธนา พุทธคุณของท่านหลวงพ่อเต๋ดูนะครับผม นะครับ แคปหน้าจอเลยครับเข้ามาที่ส่งแล้วก็ส่งรูปมาที่ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำนะครับ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด เบอร์นี้ไลน์นี้ นะครับขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนและต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งกันเก็บนะ ถ้าท่านถ้าท่านเชื่อมือเชื่อใจปุ๊บนะครับอยากได้อยากเก็บเอาไว้เอาไว้ใช้หรือเอาไว้โชว์ยังได้เลยครับผมเพราะหายากมากแหวนหน้าโล่ของท่านหลวงพ่อเต๋นะครับเนื้ออัลปาก้านะครับผม ให้แคปหน้าจอนะครับแล้วส่งรูปเนี่ยครับนะครับเข้ามาแสดงเจตจำนงว่าท่านต้องการเช่าบูชาต้องการซื้อ นะครับและพร้อมเช่าพร้อมโอน และต้องเชื่อมือเชื่อใจด้วยนะอ่า เฮลิคอปเตอร์มาเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ดังมากเดี๋ยวนะครับผม อ่ะย้ำกันอีกทีแล้วกันศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปดนะครับผม นะครับส่งเข้ามาในไลน์เบอร์นี้แหละครับนะครับโอเคนะครับผมเป็นเข้าใจเนาะ หายากไหมโคตระครับผมอยากจะบอกว่าโคตระยากแล้ววงเนี้ยเห็นอย่างเงี้ยสภาพอย่างนี้ถือว่าสวยนะถือว่าแทบจะไม่ได้ใช้หรือใช้ก็นิดหน่อยนอกนั้นก็ปล่อยให้ ฝุ่นจับมั่งเหงื่อเกาะมั่งอะไรมั่งเนี่ยนะครับใช้นิดหน่อยไม่เยอะดูแล้วก็นะครับทุกอย่างยังคมชัดเดี๋ยวดูด้านหลังเดี๋ยวผมพลิกให้ดูด้านหลัง ด้านหลังนี่จะเป็น ลูกอ่าเขาเรียกว่าหลังแบบ เห็นไหมครับด้านหลังจะเป็นหลังแบบ ถ้าถามผมว่ามีจุดดูไหมข้อของเก๊ก็มีเพียบนะครับมีมาตั้งหลายปีแล้วด้วยมีไปมาเป็นสิบปีแล้วอะยี่สิบปีได้มั้งยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะเนี่ยครับที่ผมกำลังหันมาให้ดูนี่นะครับ ดูนะครับจุดดูของผมเนี่ยผมจะดูขอบตรงเนี้ยแทบทุกวงเลยนะของท่านหลวงพ่อเต๋นะ จะมีการแต่งขอบมีลงตะไบ เนี่ยแทบทุกวงเลยจะต้องมีถ้าไม่มีมันจะดูยากไงนะครับถ้าไม่มีก็ต้องดู body รวมทั้งหมดนะครับ นะครับแล้วดูตรงนี้ นะครับ นะครับจะมีเส้นๆคล้ายๆตัวอ่าตัวแต่ง โอเคนะครับผม เห็นไหมครับข้างนี้ก็มี จะเรียกจุดจ่ายตังค์ยังไม่น่าเกลียดเลยครับยังน่าจะใช่เลยนะครับ อืมข้อสำคัญครับดูความเก่าครับ ดูความเก่าให้ขาดดูให้ขาดเลยครับ ถ้าใหม่ๆเกินไปดูแล้วกระแสใหม่พอง นะครับหรือ หรือเขาจะบอกบอกว่าอ๋อไปล้างมา มันมันก็ไม่ใช่เปล่าใช่ไหมครับถ้าไปล้างมาราคาก็หายไปอีกนะครับเพราะมันไม่ original ไงมันไม่สภาพเดิมๆหลวงพ่อเต๋นะครับผมบอกให้เลยต่อไปจะแพงเหมือนหลวงปู่ทิมอ่ะปัจจุบันนี้ก็แพงแล้วอะไรที่ทันหลวงพ่อเต๋นี่แพงมากนะผมบอกให้นะและต่อไปจะแพงกว่านี้อีกนะครับ จะเหมือนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับอันไหนที่ทันตัวนะครับทันหลวงพ่อรับรองว่าแพงหมด โอเคนะครับผม นักเล่นนักสะสมรู้จักดีครับหลวงพ่อเต๋คงทองเก่งไม่เก่งก็ลองไปหาประวัติอ่านดูได้เลยนะครับผม อ่ะโอเคคลิปนี้เท่านี้ก่อนเนาะ สองพันห้าร้อย บาทนี่ section แรกนะ section ต่อไปอาจจะ สี่ถึงห้าพัน เลยนะ นะครับอาจจะ สี่พัน ถึง ห้าพัน เลยนะใครเอาก่อนตอนนี้เชื่อผมนะ ถ้าเชื่อมือเชื่อใจผมนะรีบๆเก็บครับท่านที่เล่นเก็งกำไรก็ไม่น่าจะผิดพลาดส่วนท่านที่เล่นพุทธคุณโอ้ ราคานี้เบามากเอาได้รีบเอาเลยครับก่อนที่ท่านจะต้องมาซื้อ สี่ห้าพัน ถึงหมื่นหรือหมื่นกว่าตามตามหลวงปู่ทวดไปเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะเสียดาย โอเคนะครับผมคลิปนี้เท่านี้ก่อน โพเพมากแล้วมืดแล้วมันต้องต้องจับไว้ก่อนเดี๋ยวมันล้มเดี๋ยวล้มเออ นะวงนี้ก็ ถ้าผู้ชายตัวตัวไม่ใหญ่มากอะนะครับ สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอย่างเงี้ยนะหุ่นไม่อ้วนมากนะอย่างเงี้ยก็ใส่นิ้วนางได้แต่ส่วนใหญ่เข้าไปเลี่ยมแล้วเดี๋ยวนี้เข้าไปเลี่ยมขึ้นคอกันแล้วเดี๋ยวนี้คนเลี่ยมเก่งมาก โอเคนะครับผมคลิปนี้เท่านี้ก่อนเนาะนี่คือหลวงพ่อเต๋ นะครับหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับหรือหลวงพ่อเต๋วัดสำงาม เก็บได้รีบเก็บเลยครับโอ้โหของท่านต่อไปแพงหมดอ่ะ โอเคนะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ